สาวสวยน่ารักที่ยอมมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้ชอบเขาเลย แต่สำหรับผู้ชายที่เธอชอบแล้ว เธอจะไม่ยอมให้เขาได้วิบวับกับเธอเลย เหตุผลที่แท้จริงของเธอคืออะไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Suki Demo Nai Kuseni หนังเปิดตัวที่นางเอกของเราโคโตะจัง สาวนั่งดริงก์ที่กำลังต้อนรับแขกที่เป็นเฒ่าหัวงูอยู่ ตาแก่นั้นชื่นชมในความสวยงามของนางเอกมาก และพยายามคะยั้นคะยอให้เธอดื่มเยอะๆ เพื่อหวังจะมอมเหล้าเธอ ตอนนั้นเองนางเอกก็ได้ส่งซิกไปอย่างโกดะ พนักงานเสิร์ฟของร้าน แล้วสักครู่ทางร้านก็ได้ประกาศตามตัวนางเอกออกไป แล้วนางเอกก็ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องแต่งตัว หลังเลิกงานขณะที่นางเอกจะกลับบ้าน โกดะก็ได้เข้ามาเอาน้ำมาให้กับเธอ เขารู้ว่านางเอกเพิ่งจะเลิกกับแฟน เขาก็เลยชวนนางเอกไปนั่งกินราเมงด้วยกัน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินคุยกัน โกดะที่เห็นนางเอกดูซึมๆไม่สดใสร่าเริงเหมือนปกติ เขาจึงได้ชวนเธอไปปาร์ตี้กับกลุ่มรุ่นน้องนักศึกษา ที่งานปาร์ตี้โกดะได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับนางเอก แล้วเขาก็ยังได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับลิคุ นักศึกษารุ่นน้องที่เป็นนายแบบหนุ่มรูปหล่อ สาวๆทุกคนในงานต่างสนใจพ่อนายแบบ ไม่เว้นแม้แต่นางเอกของเราที่ดูจะสนใจเขาอยู่ไม่น้อย ขณะที่นางเอกนั่งสั่งชาอู่หลงกิน ลิคุก็ได้มานั่งคุยกับเธอ เขาถามเธอว่าเธอเป็นอะไรกับโกดะ นางเอกบอกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน แล้วโกดะก็โผล่เข้ามาชวนนางเอกไปเต้น โดยระหว่างที่อยู่กับโกดะนั้น นางเอกก็แอบมองริคุอยู่เป็นระยะระยะ หลังงานเลิกริคุก็ขอตัวกลับบ้านก่อน บรรดาสาวๆก็ลุมขอเบอร์ของเขา ขณะที่นางเอกกำลังกลับบ้าน โกดะก็ได้ส่งข้อความเพื่อชวนนางเอกไปดื่มกันต่อ นางเอกก็เลยไปนั่งดื่มเป็นเพื่อนโกดะที่ร้านแห่งหนึ่ง นางเอกได้เล่าเรื่องที่เธอเลิกกับแฟนเก่าให้เขาฟัง แล้วก็ได้บอกถึงผู้ชายในสเปคแบบที่เธอชอบ ซึ่งมันก็ไม่ใช่โกดะเลย ขณะที่นางเอกจะขอตัวกลับเพราะเห็นว่ามันดึกมากแล้ว โกดะก็พยายามชวนให้เธอนั้นอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน นางเอกที่เสียใจเรื่องแฟนเก่าก็ดื่มเยอะจนเมามาก เดินแทบจะไม่ไหว โกดะก็เลยอาสาไปส่งเธอที่บ้าน ขณะที่นางเอกกำลังจะเข้าบ้าน โกดะก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะชงชาให้เธอดื่ม แก้แฮงก์ก่อน แล้วเขาค่อยไป ขณะที่โกดะกำลังหาที่กองชา ก็ได้เห็นว่านางเอกได้ลงไปนอนแล้ว เขาก็เลยลงไปนอนข้างๆเธอ แล้วก็ได้เข้าไปกอดเธอ ในที่สุดโกดะก็ได้วิบวับกับนางเอกซะอย่างนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นโกดะก็ได้ขอตัวกลับก่อน ส่วนทางด้านนางเอกก็มาสัมภาษณ์งานเพื่อหวังจะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง ระหว่างที่นั่งอยู่เธอก็ได้บังเอิญเห็นรูปของริคุเข้า ผู้จัดการได้บอกกับเธอว่าเขาเป็นนายแบบที่ดีที่สุดของเราเลย หลังจากนั้นผู้จัดการก็ได้ส่งข้อความมาหาริคุ ว่าเมื่อไม่นานมานี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาสมัครงานที่ออฟฟิศบอกว่ารู้จักกับเขา เมื่อริคุรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นนางเอก เขาจึงได้มาหาโกดะที่เป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย ริคุได้ถามโกดะว่านางเอกเป็นแฟนของเขาหรือเปล่า โกดะก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมริคุถึงได้ถามแบบนั้น ริคุบอกว่านางเอกดูเหมือนจะชอบเขา เขาก็เลยลองถามโกดะดูก่อน ขณะที่ริคุกำลังจะจากไป โกดะก็ได้เดินเข้ามาพูดแบบหมาหวงก้างว่าริคุยังไม่รู้จักนางเอกดีพอหรอก เธอสามารถที่จะหลับนอนกับใครก็ได้ ริคุก็ยิ้มแล้วก็ถามว่ามันจริงเหรอ ทางด้านนางเอกก็เริ่มมีงานถ่ายแบบเล็กๆเข้ามา แล้วก็ได้รับข้อความแอดเพื่อนมาจากริคุ ทั้งคู่ได้คุยกันถึงเรื่องงานถ่ายแบบของนางเอก แล้วก็นัดกันมานั่งดื่มที่บาร์แห่งหนึ่ง ระหว่างที่นั่งดื่มด้วยกันนางเอกนั้นค่อนข้างเขินอายริคุอยู่พอสมควร จนเธอนั้นต้องหลบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเพื่อทำใจ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ออกจากบาร์มา ริคุก็ได้พานางเอกมาที่บ้านของเขา เปิดเพลงโรแมนติกตามสเต็ป แล้วริคุก็ได้เอาสร้อยคอของตัวเองถอดให้กับนางเอก หลังจากนั้นริคุก็ได้จูบเธอ เขาพยายามที่จะวิบวับกับเธอ แต่อยู่ดีๆนางเอกก็ขอให้เขาหยุด เธอบอกว่าเธอชอบเขามากๆ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์กับเขาได้ ริคุบอกว่าคนเรารักกันชอบกัน เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาออก นางเอกบอกว่าเธอก็รู้ แต่เธอไม่อยากให้มันเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ทางร่างกาย เธอกลัวว่าถ้าเขามีความสัมพันธ์กับเธอแล้ว เขาก็จะเบื่อแล้วจากเธอไปในที่สุด แล้วนางเอกก็ได้ออกมาจากบ้านของริคุ เมื่อเธอมาถึงหน้าบ้านก็พบกับโกดะกำลังนั่งรออยู่ นางเอกร้องไห้แล้วได้บอกกับโกดะว่าเธอชอบริคุมากจริงๆ และเธอก็เพิ่งกลับออกมาจากบ้านของเขา เพราะเธอไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์กับริคุได้ นางเอกบอกว่าการมีความสัมพันธ์ทางกายจะทำให้ความรักจบลงอย่างรวดเร็ว โกดะจึงได้เล่าเรื่องของริคุที่มหาวิทยาลัยให้เธอฟัง ว่าริคุนั้นมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงมากมาย แม้แต่สร้อยคอที่เขาให้กับเธอ ก็เป็นลูกเล่นปกติของเขาเท่านั้น โกดะได้สารภาพว่าตอนนี้เขาชอบนางเอกมากจริงๆ แต่นางเอกกลับบอกว่าเธอไม่ได้ชอบเขาเลย โกดะจึงได้ขอมีความสัมพันธ์กับนางเอกเป็นครั้งสุดท้าย แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้วิบวับกันเป็นครั้งที่สอง เช้าวันรุ่งขึ้นโกดะก็จากไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลา ทางด้านนางเอกขณะที่อาบน้ำเธอก็ได้ส่งข้อความไปขอโทษริคุสำหรับเรื่องเมื่อคืน ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองริคุก็กำลังวิบวับกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ ที่มหาวิทยาลัยขณะที่สาวๆกำลังลุมล้อมริคุอยู่ โกดะก็ได้เข้ามาเรียกรุ่นน้องไปประชุม ระหว่างที่โกดะกำลังพูดอยู่ เขาก็เห็นริคุมัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ โกดะที่มีความไม่พอใจเป็นทุนเดิมก็เลยทนไม่ไหว โมโหจัดขึ้นมาจะเข้าไปเอาเรื่องกับริคุ โกดะบอกว่าเขาไม่สนใจที่ริคุจะเป็นนายแบบ ผู้ชายนิสัยน่ารังเกียจอย่างนาย อย่ามายุ่งเกี่ยวกับโคโตจัง ผู้หญิงที่เขาชอบอีก ขณะที่ริคุกำลังจะออกจากห้องไป โกดะก็ได้บอกว่าเขาได้มีความสัมพันธ์กับนางเอกแล้ว ริคุถึงกับหยุดเดิน แล้วต้องเข้ามาถามเขาอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ส่วนโกดะก็ร้องไห้อย่างหนัก และขอร้องให้ริคุเลิกยุ่งกับนางเอก คืนวันนั้นนางเอกก็ได้มาดูแลตาเฒ่าหัวงูคนเดิมที่มาติดพันเธอ เขาพยายามขอเบอร์ของเธอ ตอนนั้นเองริคุก็ได้ส่งข้อความเข้ามา ถามว่าที่เธอบอกว่าชอบเขาคืออะไรกันแน่ แล้วเธอได้มีความสัมพันธ์กับโกดะจริงหรือเปล่า ขณะที่ริคุกำลังนั่งดื่มอยู่ หลังเลิกงานนางเอกก็ได้โทรหาเขา ริคุถามด้วยความสงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมมีความสัมพันธ์กับเขา แต่กลับไปมีความสัมพันธ์กับโกดะ นางเอกยังคงบอกว่าเธอชอบเขา แต่ริคุนั้นไม่ได้ต้องการเพียงแค่ให้เธอชอบเขาเท่านั้น นางเอกเลยถามว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เมื่อนางเอกได้มาเจอกับริคุ เธอก็ได้ถอดสร้อยคืนให้กับเขา แล้วเธอก็ได้พาเขาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แน่นอนครับว่าในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้วิบวับกัน เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ก็เดินมาด้วยกัน ริคุนั้นรู้สึกดีมากกับความสัมพันธ์ทางกายเมื่อคืน แต่นางเอกกลับบอกว่าเธอเห็นได้ชัดแล้วว่าเขาไม่ได้ชอบเธอจริงๆ แล้วเธอก็เดินจากไป แล้วหนังก็จบลงที่นางเอกได้มาเจอกับผู้จัดการนิตยสาร ที่ชวนให้นางเอกเข้ามาที่สำนักงาน เพราะเธอตั้งใจจะให้นางเอกเป็นนางแบบนิตยสารเล่มใหม่ สำหรับหนังเรื่องนี้ผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงคิดไม่ต่างกับผม มีความรู้สึกขัดแย้งภายในใจกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทั้งหมดมันเป็นทัศนคติระหว่างเรื่องความรักกับเรื่องบนเตียง ตัวละครแต่ละตัวนั้นสื่อความหมายของสิ่งนี้ออกมาอย่างชัดเจน โกดะนั้นคิดว่าความรักกับเรื่องบนเตียงเป็นของคู่กัน ส่วนริคุก็เป็นหนุ่มที่ไม่ได้มีความรักให้กับใคร เขาแค่ต้องการเรื่องบนเตียงเท่านั้น เพราะส่วนหนึ่งเขาก็มีผู้หญิงเข้าหาเป็นจำนวนมาก แต่สำหรับนางเอกของเราแล้ว ด้วยความที่ส่วนหนึ่ง เธอเพิ่งเลิกกับแฟนเก่ามา จึงอาจจะก่อให้เกิดเป็นปมภายในใจ ประกอบกับความเชื่อส่วนตัวที่ว่าถ้าผู้ชายได้มีความสัมพันธ์ทางกายกับผู้หญิงแล้วพอเวลาผ่านไปไม่นานเขาก็จะเบื่อแล้วก็จะเลิกกับเธอในที่สุดด้วยความที่นางเอกชอบริคุอย่างมากเธอก็เลยคิดว่าถ้าเขากับเธอไม่มีความสัมพันธ์กันริคุก็จะได้อยู่กับเธอไปนานๆแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีมุมมองกับหนังเรื่องนี้อย่างไรความรักกับเรื่องบนเตียงควรจะเป็นของที่อยู่คู่กันหรือเปล่าก่อนที่จะจากกันไปผมก็อยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆนะครับว่าถ้าให้เลือกระหว่างความรักกับการที่จะได้วิบวับกันคุณจะเลือกอะไรสำหรับผมน่ะเหรอครับ <laughs> ผมก็ต้องเลือกความรักอยู่แล้วครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่าก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวไปนอนรอบนเตียงนุ่มๆก่อนสวัสดีครับ